นี่อะไร
เออ เออ
ตอบคำว่า
ทำอะไรสวัสดี
เออ นี่อะไร
อ่า
ผัวผัวผัว
ชะนี
เออนี่อะไร
ซับแผล
สำลี
เออไปสินี่อะไร
ผักชี
ไม่ใช่ เออหนังที่พี่ชอบดูอะ
หนัง
ที่ไม่ใช่หนังเอ็ก
อาร์ เอ วี
เอ วี อาร์ เอ วี ด้วย
บางขายอะไร
บังขายโรตี
เออ
บุรี
เอออันนี้อะไร
หนังจีนหนังจีนอ่ะ หนังนี้ค่ะบัตรค่ะบัตรดีที่ตัดออกอะตัดออก ที่เป็นอะไรเป็นอะไร ตัดออกแล้วมาเป็น
ไป
ตัดออกแล้วเป็นอะไร
ขันที
เออได้ได้ได้ไม่ยอมเอานี่อะไร
เออตำรวจใส่ชุดสีอะไร
กากี
เออ
เออนี่อะไร
เออ เออนี่อะไรเออ
ผี
ผีอะไรนี่อะไร
ผีผีผีเสื้อยีนผีเสื้อยีน
ผีเสื้อถูกแล้วผีเสื้อไม่ใช่กลางวัน
ผีเสื้อลาตี
เออ
เออถูกต้องอันนี้อะไร
อ่า อ่านี่อะไรพูดอะไรฮะฮะพูดอะไรฮะฮะก็บอกแล้วตอนนี้เศรษฐกิจขาขึ้นไงฮะฮะอะไรเป็นอะไรมองอะไรฮะมองหน้าทำไมมีอะไรฮะ เดี๋ยวมาทุบโพเดียมเลยอะไรฮะฮะผมก็ทำงานที่นี่มานานคุณให้ผมลาออกเรื่องอะไร
หมดเวลา
อะไรวะ
พี่ มันมีไหนคำ
เอาให้ได้ เอาให้ได้
ลาออกที
พูดอะไรคุณทายให้ถูกนี่เขาเล่นกันหมดเนี่ยฮะ
ให้ถูกพี่เร็ว
ฮะคุณเป็นอะไรผมรับตำแหน่งอะไรฮะ
นายกรัฐมนตรี
เออ โอ้ย ไอ้นี่ก็เล่น
ก็บอกที่ตำแหน่งอะไรมาพูดแบบอย่างนี้งี้จะไปรู้ได้ไงเรา
อ่ะผมคิดว่าพี่นุ้ยรู้
โอ้โหก็อย่าเดาดิ